วันนี้พาชมบรรยากาศหิมะตกนะคะ ธรรมชาติ ชนบทของสวีเดนนะคะ ดูไปรอบๆ อันนี้ตอนหน้าร้อนจะเป็นป่านะ ป่าที่เขียวเลย เขียวขจีเลยนะคะ แต่พอ ผ่านฤดูใบไม้ร่วงไปแล้ว ใบไม้เขาก็จะเปลี่ยนสี แล้วเขาก็จะร่วงเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูหนาว พอเข้าสู่ฤดูหนาวหิมะก็จะตกแบบนี้แหละ เห็นไหม ตกมาเหมือนฝนเลยนะ ตามเสื้อผ้าตามเส้นผมเนี่ย เอาอันเนี้ยตกมาเหมือนปุยนุ่น ปุยนุ่นเหมือนฝนเลยนะคะ เหมือนฝนเลยเนี่ย ก่อนหิมะจะตกเนี่ยจะหนาวมาก น้ำค้างนี่เป็นน้ำแข็ง ลื่นเลยนะ เดินเนี่ยลื่นเลย พอหลังจากนั้น 2-3 วันก็จะมืดครึ้มไปหมดเลย แล้วพอหิมะตกมาฟ้าก็จะขาวหมดเลยนะคะ ดูท้องฟ้า เห็นไหมคะ ในท้องฟ้าเขาก็จะขาวไปหมดเลย แล้วก็จะเป็นหิมะตกลงมาเหมือนฝน แต่เขาตกลงมาแล้วเขาก็จะทับถมกันไปเรื่อยๆ เหมือนปุยนุ่นนะคะ เหมือนปุยนุ่น เหมือนปุยนุ่น สวยขาว วันนี้ก็ทับถมมาเกือบครึ่งหน้าแข้ง แต่บนถนนที่เรากวาดอยู่ใช้เครื่องดูดหิมะเนี่ย มันก็จะเดินได้ แต่ถ้าในป่าเนี่ย เราเดินเข้าไปเนี่ย สวบเข้าไปอะ ถึงหัวเข่าละ ถึงหัวเข่าละในป่า แต่บนถนนเนี่ย บนถนนที่เราเดินเนี่ย เราก็จะเดินของเราได้ เพราะเราใช้เครื่องดูดหิมะ ดูดนะคะ เนี่ยจะพาชม นะพาชมนะทุกหนทุกแห่งทุกที่ เห็นขาวๆตรงโน้นน่ะ คือทุ่งหญ้าที่เขาตัดหญ้าเลี้ยงวัวนะ แต่ตอนเนี้ย หน้าหิมะเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้เป็นหิมะเป็นทุ่งไปเลยพอหิมะละลายเนี่ย หญ้าก็จะขึ้นมาเขียวใหม่นะ เขียวใหม่ เรามาให้ดู นี่นะคะ ให้ดู ให้ดูต้นไม้นะใบเขาร่วงหมดเลยเขาไม่ได้ตายนะ เพราะเดี๋ยวหิมะละลายเข้าสู่ฤดูร้อนประมาณเดือน เมษา เดือนเมษาเขาก็จะแตกใบใหม่หน้านั้นก็หรือเขาเรียกสปริง ใบไม้ก็จะแตกใหม่นะ อันนี้เราเดินดูเดินชมนะคะ ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง จะเห็นหมดเลยเป็นหิมะ เป็นปุยสวยเลยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เหมือนน้ำแข็งเลย เหมือนน้ำแข็งสวยมาก อันนี้จะเป็นรอย fox นะ fox คือ คล้ายๆหมาป่า ที่เขาอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็จะมาหากิน หรือไม่ก็พวกแมวแมวตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะที่สวีเดนเนี่ยทั้งคนทั้งสัตว์ จะต้องอยู่ร่วมกันได้ นี่นะคะ สวยงามไหมสวยไหม สวยงามมากๆเลยนะคะ หิมะก็สวยๆไปอีกแบบหนึ่ง นะต้นคริสต์มาสนะ ใบเขาก็ยังสู้ความแล้งได้ ต้นสนเขาก็ยังสู้ความหนาวได้ นั่นแหละ ก็จะเดินอ่ะ วันนี้หนาวมาก หน้าตาก็จะไม่แต่งเลยนะคะ หน้าแบบสดๆกันเลย เพราะหนาวหนาวมาก หนาวหนาวจริงๆ แต่ว่าเราใส่เสื้อผ้า เฉพาะที่ใส่สู้หิมะได้เนี่ย ก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ เดินลุยหิมะได้ ทนได้ ก็จะทนได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเสื้อผ้าพิเศษที่จะทนได้ เนี่ยแล้วก็เดินชมนะคะ พาเพื่อนๆชมหิมะค่ะ มีอะไรก็อะไรสวยๆงามๆก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ชมกันดูโฆษณากันนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วถ้ามีเวลาก็จะไลฟ์สดนะคะว่าพี่ปานก็เพิ่งผ่านกฎมาได้ประมาณเดือนกว่านะคะ ประมาณเดือนกว่า ต่อไปก็จะทำคลิปวิดีโอที่มีสาระประโยชน์ให้เพื่อนๆดูตลอดนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ